นอกจากเฟ้นหาคนเก่งในภาคเหนือเพื่ออบรมและคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการในระดับนานาชาติแล้ว ภารกิจอีกอย่างของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยนเรศวรคือการพัฒนาการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนต่างๆในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดกลางและขนาดเล็กให้มีมาตรฐานทัดเทียมโรงเรียนในส่วนกลาง
เราได้พัฒนาศูนย์การเรียนไปสู่โรงเรียนในจังหวัดต่างๆ ก็ทำให้นักเรียนที่อยู่ในตามจังหวัดแม้แต่โรงเรียนที่อยู่รอบนอก ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาพัฒนาระดับความรู้จากเดิมมากขึ้นทำให้มีผลการสอบมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์พัฒนาขึ้น เป็นการขยายโอกาสในการเรียนได้ทั่วถึงนะครับ
คุณครูวิทยากรจะได้รับการอบรมตามหลักสูตรสอวน จึงทำให้เข้าใจในเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์อย่างลึกซึ้ง สามารถนำกระบวนการเรียนการสอนเข้าสู่ในชั้นเรียนของเรา เกิดเจตคติที่ดีทางวิทยาศาสตร์ กลุ่มนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษก็ได้พัฒนาความรู้ความสามารถตามสาขาวิชาที่เขาสนใจด้วยค่ะ
การตั้ง ศูนย์โอลิมปิกวิชาการขึ้นที่โรงเรียนนวมินทร์เรียกว่าเป็นศูนย์แห่งความร่วมมือจากโรงเรียนทั้งโรงเรียนประจำจังหวัดและโรงเรียนที่ไม่ใช่ประจำจังหวัดจัดทำค่ายหนึ่งนำเอาความรู้เนื้อหาที่มีอยู่ในค่ายนำไปใช้ในห้องเรียนเป็นการยกระดับของนักเรียนในต่างจังหวัดและนักเรียนชายขอบให้มีมาตรฐานสูงขึ้น
ศูนย์สอวนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังเป็นสถานที่จัดการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกอีกด้วยครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยทางมูลนิธิสอวนเนี่ยก็มีดำริว่าอยากจะจัดการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในวโรกาสครบรอบ 80 พรรษา แล้วก็ครบรอบ 84 พรรษาของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ปี 2550 ทางมูลนิธิสอวนขอให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขัน IOA ครั้งที่ 1 ประเทศที่เข้ามาร่วมทั้งหมด 21 ประเทศ เราคัดเลือกนักเรียนในระดับม.ปลาย 5 คนเข้าแข่งขัน แล้วก็ได้รับเหรียญทองไปถึง 3 คน แล้วก็เหรียญเงิน 2 คน หลังจากนั้นก็มีการจัดต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ
ศูนย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และศูนย์มหาวิทยาลัยนเรศวรยังได้หมุนเวียนกับศูนย์สอวนในภูมิภาคต่างๆเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติเฟ้นหาตัวแทนนักเรียนใน 5 สาขาวิชาหลักไปอบรมต่อกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อคัดเป็นตัวแทนไปแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระหว่างประเทศส่วนในสาขาวิชาอื่นๆมูลนิธิสอวน เป็นผู้ดำเนินการจัดส่งไปแข่งขันเอง โดยในปีนี้การแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 17 จะจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
การที่ศูนย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีโอกาสจัดแข่งขันโอลิมปิกวิชาการทั้งระดับชาติและก็ระดับนานาชาติช่วยให้ได้มีโอกาสเปรียบเทียบพัฒนาการของนักเรียนที่มาจากต่างประเทศกับประเทศเราเปรียบเทียบสิ่งที่แตกต่างกันในการเรียนการสอนซึ่งทำให้เราได้ปรับหลักสูตรการอบรมซึ่งก็เป็นประโยชน์ในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของประเทศเราครับ
โรงเรียนของหนูนะคะเป็นโรงเรียนค่ายสอวนก็เลยทำให้มีแรงจูงใจที่อยากจะสมัครเข้าค่ายหนึ่งอยากจะสอบเข้าไปในค่ายรอบลึกๆเป็นตัวแทนของประเทศอยากจะเอาความรู้จากการได้เข้าค่ายหนึ่งและค่ายสองมาพัฒนาใช้ในการเรียนต่อไปค่ะ
มั่นใจได้เลยนะครับว่าการเป็นเด็กโอลิมปิกจะได้ทั้งโอกาสและประสบการณ์อันทรงคุณค่า ทั้งสำหรับการศึกษาและพัฒนาศักยภาพให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีในอนาคตต่อไป พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ